ตกแห้งพี่น้องเลยสบายดีด้อพอมเป็นพี่น้อง FC สุขุทุกคนเนาะขอขอกับส่องเบาหน่อยกับพี่น้องเลยบรรยากาศยามแรงฝนตกะหามุ้งแรงเนาะพี่น้องตอนนี้หามุ้งเคร่งน,นั่นนี่ฝนตกแห้งขัดตอนมือแรกขัน้น ฝนตกแน่หนิเงี้ยงก็คือสิได้พี่น้องเนียบรรยากาศอยูอ่หน้าเนาะหน้าอะไรที่หนึงพี่น้องเนียอีพ่ออีแมกก่กามาเน,น,นาะมาอยู่หน้าเต็กสากุนแจเมื่อนี้เขาไทยหน้าอะไรให้หนึ่งพี่น้องเนีย ไชตอนเสาร์นาะมาแต่าหาเหตุกับกินข้าวแล้วแล้วก็ไช้เลยไปให้มันใหญ่พีน่น้องเนียไอ้หนุ่มแคมใช้ซอยเนาะผมจับฝนตกคัะพี่น้องเนีนเย ทะเลเอาไฟไฟมาสับมันกะดิ่งนะาไเลเอาหมอไฟมาสับคนตกหมอไฟยังสาอยู่ยวกันอยูนี่นองพ่ออยู่เนี่ย นเศพ้าสาเลยไม่นองเอ้ยอากะหวยเนาะอย,นนอย,นนอยกากเนาะอนหกอนนอนค้องข้างนแต่ปกไหวตอนฝนตกเมีนึงเขาแล้วเลยนะาะจะมา่หรอจะมานี่ต้นเหี่ยไว้เห็นัจแล้วะเขาจะมากิน ạ vô hiệu thôi này thì khắp đâu ạ dạ bây đi phá này ừ hư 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 hư

เออบ่เบบเบิ่บบบบเ้าน้น่น้ำน้ำเต็มให้นะอัดอัดในฝนตกตัวนี้ไทวก็ดีเแค่ว้านน้ำมันคือ่อยู่ก็จะทให้กับพวกใหญ่ขนาดมันเป็นน้ำดินคะดินเหมาะีหมมันบออยู่น bưng hạ mạ hạt tháng 4, có lý xì tô, tô lại mà. <laughs> đi mà, mẹ, Nà, đèn này ngõ ở ก็ไออม,ม่เมื่อแรกพี่น้องเป็นมาเบึงเนาะมากินข้าวหน้าหนำนเนี่ยเหมือนแรกพี่น้องเอบรรยากาศเป็นตะนอนอยู่ฝนตกใหม่ๆเนาะเดี๋ยวสิปูที่อยู่ที่นอนสักทางเมืองว่าเสิได้ยังกินแรงฝนตกแน่นี่ไปเย่างกบเย่างเขียดก็เสิได้พี่น้องแก้วได้แห่งสีผ้าน้องๆไปเนาะ พี่น้องตัดภาพมาบรรยากาศยามกลางคืนบาดนี่พี่น้องเลยมืดคับมือนี่พี่น้องหลังจากฝนเศาตกเนาะพี่พ่อพีแม่ก็เมื่อยอลไรกันเวลาใกรยังอยู่หน้าคือเกา่าเนาะจะกล้าชวนน้องๆมานอนหน้าคือเกา่าแต่ว่ามือนี้แ <c oughs> <c oughs> ต่ไฟก็ได้แต่ไฟโ่ยงคืก็ได้ มือนีไฟเฮาบุมีเนาะพี่น <laughs> ้องเพราะว่าแบตเตอรี่มันเบิดเนาะแบตเตอรี่เบิดเอาไปสากมึงเว้นนี่ก็สากเขาเขาซะพูดดีเลยอ่ะอีเมลให้ตะเกียงมาเนาะพี่น้องแต่ตะเกียงอันหนึ่งบอยน่าสีนอนสบายดีเบิรงตมาดิเฟซี่าให้แนะนำมันน้องๆเนาะซื้อจะได้ซื้อจะได้อันนี้น้องเอเนาะพี่น้องเนาะ น้องเอโอ้สวัสดีสสดเอาปีนหัวโคบทางเนะี่ยเน้เอ้น้องย่างผุ้นี่น่องอามน้องอามโอ้เก็บน้องสวัสดีน,น้องรัดน้นองรัดนะพี่น้องนะ้นองอามน้องเอ 35. ไปสิผ้าไปใส่มือนีใส่จะไปใส่เบ็ดเด้อพี่น้องเด้อบางอย่างนี่พากันไปเยี่ยงเขียดมาฝนตกแต่ว่าทีดึกๆ ยังสิบไป,ปาหาอีกอยู่เนาะหาเงงกลบแต่ว่าตัวนี้เราพว่อคำเป็นเงเขียดมาเอาลายได้เติมเงยกบน,นี่งงยแน่นี่ไรเนะคือแต่มเป็นเสียดป่ะเอาสิบไปใส่เว็เนาะเสียบเขียดบอกเสียบเขียดเนสะียบเียดเนาะวันนี้เข้ามาหน้ากันหาคนเนาะมีนนะ้อ,นนองอันหนำเด้อพี่น้องว้านนี้ น้องอันข่าบลาชิมาอยู่ข่าบุมีคนอยู่เพื่อนนําแม่เถ้าซาปิไม่ก็บอยู่บอบบีบัอยู่ไปไปไปใช่กกลายนี่แหละพี่น้องเนี่แหละบรรยากาศนอนหน้าของพวกเขาหาอยู่หากินกับตามธรรมชาติด้วยพี่น้องมึงสาวนี่ก็มาให้เห็ดเพาะ mình đi, phải bết con, bết vậy, giảm toàn được nữa. Ăn thải khá là nhiều. Uống mình bay, ừ. nhưng ไปยังอีกขช้นแต่ปลาขอกินส่วนนายนะส่วนนี้ฝ้นตกพี่น้องฝ้นตกนาำขึ้นปลามันคือสิสื่นฮา,า,นหาเ,าเานหนือเนาะเราก็เล็กมาเอเบ็ดมานึ่เหมือนนี่มีห้องเสีเยบเบ็ดเนาะ กบอกบลายเนาะิตับกบหรือว่าปลาอันดังที่สาม โอย้ยมันเสียตายแล้วมันก็เบ็ดเนี่เขียนของ <c oughs> ปะพี่น้องรอด,อดเบิงเดี่ยวให้น้งนองๆพินไปเสียเบ็ดม,มาพี่น้องตอนนี้ก็ตอนดึกเนาะห้าสิไป เงีงกบกันคืออันหัวคเป็นเงี้ยงกบเออนามขึ้นได้นห่เบเมใส่หอยผิวันนี้อือหลอม่ลนปลาก็เลยปลาก็เลยวะไปพี่พี่เอาเหือโอ้เสียงกกผ้องดีขนาดไว้ทัง เดี๋ยวเขียดจีน่ะเขีนจีน่ะเกือบโยเอาเกือพายอ่ะโอ้เสียงกบห้องดีขนาดพี่น้องทางทางฟังเนี่ยนะสาพี่น้อง ตอนนี ừ, ้เขาขาดมาฟังีงเดี๋ยวมาเลาลุ่นวาสิม้านอยู่บ่ข่อยม้านเด้มาจจกบ่ข่อยเนื้อเนาเนื้อเขาสิบบวเปิดหรอก

อู๋สองตัวมาคุบมอยในสูเมาคุบอบใอยกันสองตัวคู่หนึ่งเดี๋ยวเร็วเวมาที่กองกันได้อืออือเอ้าถือกองนี่ถือกองนี้ดูไปสองตี่กองถือกองมาดู่าดูมหมานบพี่น้องหุ่นไข่ไทยเต็มเลยว่ะ แตมแม่โบเห็นบ่เห็นเออนบจะต้องหันไฟนีเอาเขาท้านิดใส่เบิ้งโกบอกอะอู้อู้ับอื้อืมอืักนะมาัน่องงี้ยมาหนึสองตัวไหเนาะอืม่าถือ่ะอ่านไหวออ Ơ, Đi nào, đi qua, xin chắc tẹm rồi Nói ơi Thật chậm nguy quá Mán tối tôi... nhanh á Phương Giang bình Bình, bình Bình mẹ tối nhanh, trái sáng xuống đây Tối... Bà đục cái tố mắm mọi người mắm mọi người mắm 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 เอาตัวนี้ขูมัน้ะมันใส่นี่ปะโอ้ตัวใหญ่เลยอ๋อมันในข่าตอนเดิมถอดเขียดนะถอดเขียดถอดปลาในกระปิ้งน้ำใส่ไปเลยนะใส่ไปเลยเนี่ยอย่างเงี้ยมันซ้ำกันนี่ฮะนี่แต่อาหารธรรมศาสตร์เนาะมันเป็นจังโคตมันว่าลองดมเนาะต้นไม้ตอนไม้ น้องตังนนี้สุกเลยนเนาะเกลยดเ้องเกล็ดกปแาคนเนนดินเงียบๆเงียบนะจะตกวะแหงพอดีบรรยากาศดี ăn chết nó không có thân súp đi cậy đây lại Kiệt lái khác kỳ đi ăn mất tắt tắm mất mua ớt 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 mương, tập bóng, bóng mương, lượm, bước sao này, ta một thua. มองะิงเขาต้องกันบรรยากาศฝนตกนิ่งาสายสบสบายดีเชื่อเด้อสิงเขาหลอดก้อกรก่อนที่น้อ,อ,อยหาหาเนาหาไไรพวกเนี้ยเอาไ้ทังเห็ดอานี้นนองหาเมื่อคื่นหมดละปลาดุกปลาคอก็ออเกียบก่อขนาด

หลอดรัวหลอดหน่มัดีลวปีนาจังดียังโดเมดมัมนะ้มยังเผาอู้่หน้าพี่ต้องเลย นี่ยังอ่ะบุรีรัี่สแสรบเหมือนกันนี่ยังเสแสรบอาหารเป็นแอาหารอยู่กับปูอาหารอยู่กับดีอา <laughs> หารธรรมชาติอาหารธรรมชาติพี่น้องเขาะว่าอยู่บ่อนมาเลยเนาะบ่อนหาพี่น้องหากบหาเขียนหาปูหาปลา đoạn ai đi ta nhanh nổi nhớ giờ mai nhận thế này thì dài một cả cản mà dạ đẹp nhá cả một mùa nữa không ลังจากกินเขาแล้วเนะาะว่าฮักสิได้เวลาเขานอนแลวพี่น้อง,งอเลยตอนนี้ก็เด็กแตบพี่น้องเด็กแหบบ้แบบง,แบบงวันนี้ฮากก็อยู่กันหกนคนเนาะนอนนาหกคนวันคือสิบวันเงาพี่น้อง <laughs> นอนฟังเสียงฝนเนาะบรรยากาศเย็นๆส่วนพี่น้องถามว่าโบมียุ่งว่เนาะตามที่เรานอนเมื่อคืนนี้กับโบมีเนาะบบมียุ่งพี่น้องยุ่งส่วนหดมันออกกลางเวรแต่ว่าอยู่ที่นี้บบคอยมีเนาะบบคอยนอนสบายเลยพี่น้องมันก็ดังไฟตลอด อุดยุง่งอุดยังมันก็บ,บ่ค่อยเข้ามาเนาะพี่น้อง พี่น้องเลยตอนนี้ตอนเศร้าเลยประมาณหาโมงเนาะลุกมาไทยหน้าพี่น้องเพราะว่าบ่อยอัทไทยกังเว้นพี่น้องเลยกังเว้นมันห่อนแีงตอนนี้ลุกมาไทยเต่ดึกเนาะข่าวไม่เ้็วหน้าหาให้เน,ะน,นาะรวมทั้งหมด บรรยากาศทองฝ่า้วห้องกันนอนเนาะ จกักมือแล้วเนาะดินกะทายง่ายอยู่พี่น้องลมดีอยู่ลมพอดีทายมวนนะเนาะเบิ่งพี่น้องแต่กะทายไหวอีกแปบ๊บเดียวนึงพี่น้องเนาะพ,อ,พอสมองให้หนึ่งจำปะแทวนี้อยากลุปๆไปนุ่นๆแต่แถวนั้นเนาะพอคอยอยู่หนะไปไหนพี่น้องขั้นหนะมัน มันนมาล่อหลุนเด้อพี่น้องป่าปีนี้บ้านไดมาไทยมาเห็ดนี่สิได้เขาได้นามอยู่บนเนาะทุกปีฮะหน้าบาังกอกบ่ค่อยได้พี่น้องเห้เห็ดปีไร้ปีไร้กับน,นามถมนามถมกระเขากระตายนะเพราะว่าพี่แถวนี้มันลุบเนี่ยนามถมง่าย มาบ่าคอยเลยนี่ว่เห็ดหน้าแสงกัโอเคยูพี่น้องน้ามันบุทองหน้าปีกะบ่บุ่คอยบันไดมันเสี่ยงนะเห็ดหน้าปีเสี่ยงน้ำหนักต่อพี่น้องตอนนี้กับพักผ่อนกันเนาะพอด,ดีแล้วให้ไงหญ่ตัวหนึง่ง Bây giờ sáu ngày rồi, bây là hai ngày thôi Tối nay phân tốc Bơi bơi bây giờ Phân tốc đít Phân này mưa áo bớt rồi hả? Hết chưa? ยังิีมตาคนเลยเนาะนะะตาออกอีกจ่มห้อยไ้ถอดเนาะจะบตาดำมังห้อยถือหลอบมึงขึ้นนี่แง่ก็ออกมากได้พี่น้อง น้อมาพี่น้องตอนนี้กะให้อีแม่เอาเข้ามาบ้านเด้อเนาะว่าอันให้ให้นี่พี่น้องแห้จักเป็นยังบ่อยู่น่ะพี่น้องเอ้ยฝนตกยามใดตกนักซําใดก็แห้งจักมันเป็นนําหยัง มันแห่งมันบกคอยอยู่นะเฉพาแต่ว่ามันเข่าบาง่ามเนาะเขาก็บ่คอยง่ามพี่น้องนะตัวนี้อามสิบานแล้วแล้วก็จังสี ขาดอีกที่หนึงนะ่งเนาะขาดทมเน้วกนีีดัดิน,ดน <g ül> อกีดินกับเนียวอีกกี่น้องเลยมาพี่น้องตอนนี้พี่พอไอเมียก็ออกมาเนาะตอนเสรบหกเจ็ดมโมงหกโมงเนาะ มาบานเขาไปเดี๋ยววันไหนก็สีเมื่อก่อนที่นองเลยเมื่อห้าอาบน้ำนอนพักผ่อนอีกเพราะว่าเมื่อคืนนี้เขานอนน้อยแหงหากินเบิดคืนแต่ก็ไทยหน้านี่